สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะเซเว่นนี่เขามีกระบอกน้ำน้องหมีเนยกับ Hello Kitty นะคะ เป็นกระบอกน้ำออมสินขนาด 22 ออนซ์แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันว่าข้างในจะน่ารักขนาดไหนนะคะ แล้วตัวจะใหญ่แค่ไหนนะคะโอ้โหทุกคนนี่คือกระบอกน้ำนะคะ ที่ทุกคนเห็นใหญ่เวอร์วังมากเลยอะแล้วก็นี่มีหลอดดูดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็หัวข้างบนเขาสามารถแบบว่าหยอดเป็นกระปุกออมสินได้ด้วย แล้วตัวน้องก็ใหญ่มากทุกคนดูดิ คือแบบโคตรน่ารักอ่ะ คือใครสายคิตตี้นะคะ สายน้องหมีเนยนะ ต้องไปตามเลยนี่ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูข้างในกันนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ว้าย นี่ อันนี้คือจริงๆอ่ะเขาใส่น้ำได้แค่ตรงนี้นะ อันนี้คือข้างในของน้องนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือหยอดกระปุกได้แล้วก็ใส่น้ำกินได้ พอเราใส่หัวเข้าไปคือจริงๆอ่ะมันใหญ่แค่หัวแหละ นี่ ข้างในหัวก็จะเป็นแบบนี้เลย ตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะอยู่ที่ราคา 299 บาทนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ที่เซเว่นทุกสาขาเลยค่ะเพื่อนๆ